BYD เนี่ยเป็นรถที่ต้องบอกว่ารถนิยมค่อนข้างสูงขึ้นเพราะว่าอะไรวะเขาทำมาคันแรกในราคาล้านหกแรงม้าห้าร้อยสามสิบแรงม้าซึ่งมันไม่ใช่ไงเขาตอบโจทย์จากการคือคนไทยเนี่ยชอบรถในความแรงของรถยนต์นะฮะมันก็เลยตอบโจทย์ให้กับคนแล้วฮือฮาเป็นกระแสกันแบบไวรัลเลย โอเคนะครับวันนี้ฮะเรามาเจอรถที่ต้องบอกว่าเป็น BYD ที่คนนิยมกันมากแล้วก็เป็นรถคันแรกของร้านพี่บอยนะฮะที่มา wrap สติกเกอร์ส่วนมากมันจะ wrap ใสผมก็เลยไม่ได้ถ่ายนะครับก่อนที่ไปดูนะฮะเดี๋ยวเราไปดูนะฮะว่ารถคันนี้มาถึงเรียบร้อยนะฮะแล้วเขามาเลือกเป็นสีน้ำเงินนะฮะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูนะฮะ โอ้โหเป็นไงฮะผู้ชมแค่ติดหน้ารถนะครับของ BYD นะฮะอยากจะบอกว่าแค่เริ่มต้นแม่งก็สวยแล้วนี่แล้วเขาเลือกนะฮะมาดูใกล้ๆนะฮะเป็นเลือกสีน้ำเงินแก้วนะฮะซึ่งเงามากใครดูไม่ออกนะฮะอันนี้เพิ่งติดจากเมื่อกี้นะฮะ เงามากครับผู้ชมโอเคก็เดี๋ยวเราจะไปดูตอนเสร็จอีกทีหนึ่งว่าจะสวยขนาดไหน ไป
Faster. Coming like a Hellcat.
เสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับรถ BYD นะครับต้องบอกว่าเป็นกระแสที่ดีมากนะครับเดี๋ยวไปดูด้านล่างนะครับ ต้องบอกว่าตอนนี้นะยุคนี้นะแบบสำหรับคนเอื้อมถึงนะแล้วรถแบบเอาผู้ชมผมไม่ได้อวยนะผมบอกได้เลยว่ารถราคาล้านห้าห้าร้อยสามสิบแรงม้าแลมโบผมอ่ะหกร้อยสี่สิบแรงม้าห่างกันนิดเดียวนะฮะบอกได้เลยแล้วก็เหมือนขับอารมณ์เหมือนซุปเปอร์คาร์แต่อย่างที่บอกนะครับผู้ชมมันคือรถจีนนะฮะก็ แล้วแต่ความชอบของคนแล้วกันแต่ผมถือว่าเป็นรถที่นวัตกรรมที่ไฮเทคที่สุดตั้งแต่ที่ผมเจอมาแล้วกันนะสำหรับรถ BYD ราคานี้เอื้อมถึงง่ายอ่ะเดี๋ยวไปดูกันครับรถคันนี้นะครับแต่งเป็นสีน้ำเงินโอ้โหแบบเงาวิงวังฉ่ำวาวนะครับแล้วก็จะมีเรื่องของการติดฟิล์มไฟ นี่ผมมีรูปให้แล้วก็มีติดฟิล์มไฟด้านล่างเอ่อติดฟิล์มใสข้างล่างเพื่อกันรอยนะครับเพราะช่วงนี้รถมันวิ่งมันจะมีรอยเยอะนะฮะเราก็ติดฟิล์มใสกันรอยด้วยนะครับแล้วก็มีฟิล์มไฟหน้าแล้วก็มีกระจกแล้วส่วนรถเนี่ยเห็นไหม ความเงาในความฉ่ำเขานี่ให้ร้อยเปอร์เซ็นต์แม่งยิ่งกว่าทำสีรถยนต์นะฮะอันนี้ข่อยป้ายแดงมาเลยนะครับสำหรับรถคันนี้นะฮะ โดยรวมนะฮะท่อมาทำหลังพวกเขาเรียกว่าตัดดำน้ำเงินดำนะฮะแล้วส่วนด้านท้ายนะครับของ BYD ก็ เรามีติดฟิล์มด้วยนะครับของบาวฟุ้งนะฮะ ถ้าท้ายโดยรวมก็จะมีรถประมาณนี้ครับสำหรับรถคันนี้ต้องบอกว่ามีวัตกรรมนี้ค่อนข้างใหญ่นะครับ ค่อนข้างแบบโอ้โหนี่ฮะไปดูเดี๋ยวเราไปดูภายในกันนิดหน่อย ส่วนเรื่องสีนะครับรถเดิมเป็นสีดำนะครับนี่ฮะแล้วก็ติดโดยรวมไปแล้วนะครับ สีฉ่ำวาวนะฮะดูดูการเก็บงานของผมแม้กระทั่งตัวนี้ฮะ เก็บงานกิฟเลยนะฮะสำหรับตัวมือจับนะครับแล้วก็ด้านนงด้านในภายในนะครับ แล้วก็ตัว diffuser ด้านหลังเนี่ยฮะเก็บแบบรายละเอียดชิ้นเดียวหมดเลยนะฮะสำหรับใครที่ชื่นชอบนะครับ แล้วก็ส่วนเดี๋ยวผมเข้าไปดูภายในนะกันเนาะไปดูภายนอกกันก่อนสำหรับการ wrap สติ๊กเกอร์นะครับ ฟิล์มตัวนี้ฟิล์มเป็น โหต้องบอกว่าสียังอายนะครับผู้ชมนี่ฮะการเก็บงานของเรา นะฮะมีฟ้องไฟคือผมชอบความสปอร์ตของฟาร์มตัวไฟนะ เวลาที่แบบเขาเห็นนะผมไปดูว่ามีไฟป่ะมีไฟติดไหม ติดป่ะติดด้วยนะครับผู้ชม แอล อี ดี ข้างล่างนะครับเป็นคล้ายๆเหมือนกับคือไฟเส้นอะ อารมณ์เหมือนรถที่มองยังไงก็ก็หล่อครับผู้ชมหล่อจริงๆนะเห็นภายนอกกันเรียบร้อยเห็นสีเรียบร้อยนะครับ บอกได้เลยตัวนี้เป็นสีพิเศษตัวใหม่แล้วลูกค้าเลือกในสีที่ต้องบอกว่าจริงๆอ่ะ ของแพงหน่อยจะจบ เพราะว่ามันใช้ความงามได้ได้ได้ยาวนานนะฮะสำหรับคันนี้นะฮะเดี๋ยวเราไปดูภายในกันหน่อยเดี๋ยวเพื่อทุกคนไม่เคยเห็นนะฮะนะระบบมันก็จะมีแบบนี้ครับผู้ชม กดนะฮะ อย่างแรกเข้ามานะครับ นี่โอ้โห กลิ่นหอมมาก่อนนะผู้ชม หอมจริง คืออารมณ์แบบหอมเพราะปกติรถเนี่ยมันเป็นรถคันใหม่นะนี่กดสตาร์ทคืออารมณ์รถคันใหม่กลิ่นมันจะเหม็นใหม่มากนะครับ แล้วก็ภายในเนี่ยนะ ก็จะมีของ Alcantara นะฮะนี่ผู้ชม คืออารมณ์แบบ ระบบเครื่องเสียงเนี่ยคือระบบดีมาก แล้วดูจอเนี่ยผู้ชมโอ้โหผมแบบเห็นแล้วแบบอึ้งอ่ะอึ้งนี่ฮะแล้วก็มีกอกลับได้ด้วยนะ เจดโดนะฮะไม่ธรรมดา มีเกมมีแค่นี้ก็ปลุก กระหยุ่มกระหยิมมากเลยผู้ชม แล้วรถเขาแบบดีไซน์มาค่อนข้างจะ คือดีอ่ะ แล้วก็จะมีไฟ แอล อี ดี ด้วยนะ เดี๋ยวถ้าปกติอาจจะมีไฟ แอล อี ดี นะฮะสำหรับคันนี้ก็ต้องบอกว่าราคาอยู่ล้านห้านะฮะ แล้วก็เอาตีเป็นเป็นล้านเป็นล้านหกแสนคุณเห็นเสียงเสียงนี้ป่ะ มันคือเสียงเตือน เวลาขับรถปกติรถจะเงียบใช่ไหมมันจะดังปู๊ดเพื่อให้ต้องการว่าข้างหน้าเนี่ย เผื่อมีวิ่งหมู่บ้าน ได้ยินเสียงนี้คนจะได้กลัวไงว่าจะได้เขาเรียกว่ากันอุบัติเหตุนะครับ อ่ะประมาณนี้นะฮะ อารมณ์แบบนี่นี่หลังคาดูหลังคากระจกหมดเลยนะ ทั้งบ้านนะผู้ชม ตัวนี้ก็ติดฟิล์มนะฮะติดฟิล์มเหมือนกัน ตัวนี้ทางเราก็ติดฟิล์มเป็น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับของเบาฟุงนะฮะนี่ดูนี่ฮะก็ไปติดตามกันได้นะครับ โอเคก็อยากจะบอกเพื่อนๆนะว่า รถแต่ละคันนะฮะ มูลค่าของของเทคโนโลยีตอนนี้เนี่ยก็เป็นอันดับหนึ่งนะฮะก็ BYD เนี่ยเป็นรถที่ต้องบอกว่ารถนิยมค่อนข้างสูงขึ้นเพราะว่าอะไรวะเขาทำมาคันแรกในราคา ล้านหกนะตีไปล้านหกแล้วคือแบบแรงม้าห้าร้อยสามสิบแรงม้าซึ่งมันไม่ใช่ไงเขาตอบโจทย์จากการคือคนไทยเนี่ยชอบรถในความแรงของรถยนต์นะฮะมันก็เลยตอบโจทย์ให้กับคนแล้วฮือฮาเป็นกระแสกันแบบไวรัลเลยใครที่กลับไปดูนะฮะว่าผมเอา ดี วี ดี มาทำคอนเทนต์โหคนดูเกือบเป็นล้านแล้ววันนี้ลูกค้าคันแรกนะครับเป็นสีเดียวในไทยแล้วต้องบอกว่าคันเดียวในไทยด้วยที่ทำเป็นสีน้ำเงินนะฮะสวยงามนั่นนี่ฮะก็อารมณ์ของการขับขี่นะครับก็อยากให้ผู้ชมถ้าชอบในการแต่งรถผมพยายามรีวิวรถทุกคันฮะแล้วก็ ดี วี ดี เนี่ยก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งสำหรับใครที่ชอบ อี วี นะก็ลองไปใช้ดูนะครับคันนี้เราไงก็อยากได้อยู่นะผู้ชมยังไงก็ขอบคุณมากนะครับสำหรับวันนี้คลิปหน้าเป็นคลิปรถอะไรติดตามชมด้วยนะครับแล้วก็ฝากติดตามเพจน้ำหอมบอยนะฮะตอนนี้ขายดีมากนะครับสู่ หนึ่งแสน ขวดแล้วครับฉลองแน่นอนนะครับแล้วก็เป็นอาการเหมือนกับคนที่เขาเวียนหัวขับรถแล้วมันแสบจมูกอะไรเงี้ยคุณลองเปิดใจก่อนสินค้าตัวนี้มันมีแค่ไม่กี่คนฮะแล้วมันเป็นน้ำหอมอโรมาขวดเดียวใช้ได้ถึงสองเดือนกว่าซึ่งมันคุ้มค่า กับการขับขี่แล้วก็หอมนานได้นานถึงขนาดนี้คุ้มอยู่แล้วครับน้ำเพจน้ำหอมบอยขึ้นให้เลยอ่ะแล้วเราไปติดตามกันราคาสองร้อยห้าสิบเก้าบาทแล้วมีโปรโมชั่นอีกเพียบลองเข้าไปดูนะฮะแล้วก็แค่นี้สวัสดีครับ